น้ำตาไหลหญิง รฐาโพสต์ซึ้งถึงแม่น้อยหลังเริ่มต้นชีวิตคู่ขอบคุณคุณแม่สามี เป็นอีกวันสำคัญในชีวิตของลูกสาว แม่น้อย โพธิ์งามในวันที่หญิง รฐา ลูกสาวสุดรักสุดดวงใจได้มีชีวิตคู่อย่างดีมีคนมาดูแล และหลังจากพิธีหมั้นและจดทะเบียนสมรสกับตุลย์ ตุลยเทพ หัวอกแม่ก็เป็นสุข หญิง รฐาโพสต์ภาพสวมกอดคุณแม่ด้วยน้ำตาแห่งความปิติในวันที่ลูกเป็นฝั่งเป็นฝา พร้อมเผยข้อความสุดซึ้งว่าเรามีกันอยู่สองคนตลอด วันนี้เราก็ยังมีกันและกันต่อไป หญิงจะทุกข์จะสุข จะมีผู้หญิงคนนี้คอยเป็นกำลังใจเสมอ วันนี้ถึงแม้หญิงจะมีชีวิตคู่ แต่ทุกการเดินทางของหญิงจะมีแม่อยู่เคียงข้างและคอยสอนการใช้ชีวิตจากนี้ไปทุกก้าว หญิงรักแม่นะคะ หญิงยังโพสต์ภาพความอบอุ่นของสองครอบครัวความสุขน้ำตาในวันสำคัญของทั้งคู่ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า Family ขอบคุณแม่เกดแม่น้อย พี่กี้ พี่เจี๊ยบ น้องเพลง ที่ดูแลทั้งหญิงและพี่ตุลจนทำให้เรามีวันนี้ ในวันนี้เราสองคนจะช่วยกันดูแลครอบครัวนี้ให้มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ